อันนี้
เอาแต่ปานพุ่นล่ะตั้งแต่เที่ยแรกฝันจักเที่ยแล้วแต่ตองวดมานี่
บัดนี้ครับ ฝันว่าไปอยู่เมืองนอก คืนรู้มาฝัน
บ่ฝันแรกแหมฝันแรกแหมตั้งแต่ตองวดมานี่ฝันเที่ยไปนี่
เว้ยฝันสามเที่ยวมีแต่อยู่นอก
บู๊ย
โอ้ฝันย้ำมันก็
บ่
เออ
อันบ่อันแรกนี่ฝันวางไหนเอา
ไปนอก
ไปนอก
นะ ไปแล้วท่านวน วันนี้แท็กตำรวจน้ำจับ เขาส่งมานี่บัดนี้
อืม ครับ
เขาส่งกลับมา
ส่งกลับมา
เออ บัดนี้เขาโทษน้ำไปอีก
อืม
ให้ขึ้นไปว่าท่าน
แน่ ก็หลายแนวแต่เนาะย้ายจ้างก็ได้
ขึ้นรุ่นมา ขึ้นที่แรกฝันในไป
อืม
ขึ้นรุ่นฝันว่าเขาจับแล้วส่งมา
ส่งมา
เออ บัดนี้ท่านโดนโทษมานำ โทษมานำว่าให้ขึ้นไปเอาเมียไปนำบัดนี้ว่าท่าน ขึ้นไปนอกอีก
อืมครับ
ขึ้นไปนอกอีกนี่มันสิออกอายุย่าย หลับบ่ แล้วเกิด09 59พอดี
อืม
หรือสิออก59ซะ95ซะ
อืม
ก็ฝันสั้นแล้วแต่เก่ามันก็ออกพาสปอร์ตเนาะ
โอ้ย มันก็เป็น จัก เดี๋ยวฝันสามรอบนี่คือฝันเกี่ยวกับอยู่ประเทศนอกอย่างเดียว
อยู่ประเทศนอกไป
ย้อน
เออ
คืนสู่
หมอง
อดีต
อดีตหมองเคยไป
สมัยตั้งแต่ไป
พูดเนี่ย
รบอยู่เวียดนามพุ่นต้น
เออ
โอ้ย
มีแต่ไปนอกไปหน้าโอ้ยมันเป็นไหนงวดนี้วะสัน
เคยฝันลักษณะนี้บ่บัด
เคยฝันแต่โดนแล้วนี่เนาะ
มันถือกว่าบัดนี้เลข
ใจบุญมันก็เข้า 6336
บอกเลขพาสปอร์ต
มันมาแต่ไสบัดนี้เลขนะ
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตเอ้าสร้างว่าแต่พาสปอร์ตยังบ่ล่ะเดี๋ยวนี้
ว่าก็อยู่ในบ้านผู้แล้วบ่อยู่แล้วจำได้
บ่จำเลขเลยบ่บัดนี้ บ่ห้วยก็แน่นอนแต่ว่า
ก็ยังว่า336เนาะ
336เลขพาสปอร์ตมีจักตัว
มี6ตัวพุ่นบ่
บ่
เออ
แต่ว่าเราจำแต่ตัวท้ายบ่
ตำท้ายๆมันแหละ
มันเคยออกตัวหน้าบ่บัด
บ่ออกท้าย
บ่ออกแต่ตัวท้ายงวด336บ่
แม่น336
336โอ้ก็คือติด3โพดเนาะบางหนึ่งก็3113
ก็ยังว่าตัว งวด
วันนี้336ว่าติ
นั้นมันก็ออก336เดียวเนาะ
3
แม่น
เอองวดนั้นน่ะฟันน่ะ
ฝันพาสปอร์ตน่ะ
เออ
โอ้ก็แน่นอนแต่ว่าพาสปอร์ต
มันออก 363หรือจังซี่ล่ะ
ขนาดเอาไปเสี่ยงไว้ยังออกอยู่
บอกอยู่
อืม
ก็ไปฝันก็ไปแก้อยู่พุ่นตัวเฮียนใจบุญตัวงวดน่ะ
เออที่
บ่
เออ
เธอที่บุญพารวยสัมผัสเราลืมมันตั้งแต่เลขออก
อืม บ่มันลืมมันโดนหลายเนาะโอ้แม่นๆๆคิดพ้อแล้วเออบัดนี้
มันโดนแล้วเนาะ เออ
แม่นๆ
แต่พุ่นแล้ว
อืม
มันก็ออกพาสปอร์ตเนาะ
นี่ล่ะตั้งแต่พู้นมานี่ก็หกก็มาฝันนี่อีก
หัวเขาฝันอีก
ฝันเกี่ยวไอ้ไปนอกนี่
ไปนอก มันก็มีพาสปอร์ตตัวบ่
เลขเขาสิเขียนว่าไหนเลขพาสปอร์ตบ่
อืม มีพาสปอร์ตล่ะมีซุแนวน่ะเนาะ
336แล้วเนาะ
พอสิไปได้ 336ว่าติ
แม่น
แล้วเป็นไดปู่ผู้บุกโพเพิ่นท่านมาเขียนมาเคยอิหยังไป
บ่ ท่านได้มาตา อัน
งาบ่
มาตาอันพุ่นล่ะมาตาอันเอาเรียกมาให้จำบ่ได้นะ
เนี่ย
จำได้แต่เลขศูนย์กับเลขห้านะ
บ่
เลขหน้ามันน่ะ
โอ้แม่นตัวละเนาะเราให้สัมภาษณ์เที่ยหนึงแล้วเนาะ
แม่นจำได้แต่เลขศูนย์กับเลขห้า
จำได้แต่เลข 0กับเลข5 แม่นบ่
เออ เลขห้า เออ
คือเที่ยวแรกๆ
เตี้ยที่แรกเพิ่นมาให้ศูนย์กับสองตัวหลังจังไว้หนัง
อืม
จำได้แต่ศูนย์ทั้งหน้า
เขียนไว้แล้วศูนย์กับห้านี่ก็ได้
อืม
บัดนี้อัน มาเปลี่ยนอีกในคืนเดียวกันน่ะฝันมาเปลี่ยนมาโอ้ยเลขศูนย์บ่แม่นมันเป็นห้าตัวว่าซั่น
อืม โอ
ห้ากับเนี่ยตัวนี้เขาลืมอีก
้ บ่โอ้
<laughs> จำได้แต่ห้ากับศูนย์
มันจะ
นี่สิเป็น050ซะ
มันจงใจสิให้เป็น0550ก็บ่จัก
จักบ่จักคือกัน
ผมเขียนไว้รถแล้ว
บ่ลางแหน่บ่
อืม
ลางๆก็บ่จื่อได้แหน่บ่
จื้อในมื้อคืนวานนี่นะบุ ฝันมาเพื่อให้ได้เลขไปจุดธงเนื้อว่าซั่น
เอ้า
น่ะ
เออ
ซุปเปอร์ฝันตัวนี้คือฝันดีอืม
เออซูเปอร์ฝันไปจุดอีหลีต่อเฟียง
อืม
เดี๋ยวไปเห็นเลขอยู่ แต่บ่มั่นใจคือปู่กับย่าว่าเห็นอยู่เลขนี่
อืม
พี่เขียนหากับศูนย์
เห็นตัวใดบ้างลูก
ฮะ
เห็นตัวใด
เห็นอัน052เลยบุ
เนี่ย05ก็มาเข้ากันกับเลขอันที่ ต้องวดที่จำบ่ได้ตัวนั้น
ก็จังว่ามานอนคิดอยู่หลายมื้อแล้วนี่เอ๊ะไว้ในทุ่งนี่ มันเป็นจังไหนเนาะว่าซั่นเนาะ
อื
มาบอกไปจูดตรงอย่างได้เลขว่าซั่นไปก็จุดเลยเห็นเพ้อเว้ออยู่
มๆๆๆบ่ อืม052
จุดอยู่ในฝันบ่
เออจุดนี่ฝันนี่โอ้ยจุดยามนี่ไปจุดจังไหนน้ำท่วมอยู่
โอ้ อืม โอ้เนาะข้อยก็ยอมคือกัน
มันคือเปลี่ยนจังซั่นงากับปูมื้อนั้นเนี่ยเดี๋ยวอยู่สองมื้อนี่เลขสิออกเนาะงวด0
มันไม่ย่ำตัวนั้น
013เนาะ
อืม
มื้อนี้12หรอ13 14
มันก็ยังหลายมื้ออยู่
เอาบ่ล่ะเลขซุมนี้เลขพาสปอร์ตเอาใส่บ่
เอาใช้รถพาสปอร์ต
เขียนแล้วย่ามาเขียนให้พร้อมหากับศูนย์ตัวนี้
เอาใส่แม่นบ่
อีกตัวหนึง
อืม
ห้าอีกตัวนึง
เอาแล้วเลขไอ้จูดธงนี่เอาใส่บ่
อันก็ได้ใน05เนี่ย
โอ้มันเป็น05อยู่แล้ว
เออ
0เอ้าก็คือว่า 05
กับสอง
052
052นี่ซั่น
ย่ามาเขียนให้ จำได้แต่หากับศูนย์
อืม
เออ
ว่าบัดออกมันไปออก052พุ่นนี่หั่นเห็นได ออก52 พุ่นมันก็บ่ไหว
เขียนวางเนี่ยเลขจุดธงบ่
อืมเลข
ว่าล่ะ อันเขียนอันว่ามันศูนย์หารก็มีแล้วเอา
ใส่เอาวะ เอาจังซี่เขียนไปซะก่อนเบื้องต้นเขียนไปซะก่อนเบื้องต้นแล้วบัดนี้
52อืม
เลข
เลาะมื้อสิออกจังไดคันย่ามาเขียนให้ชัดๆเฮาก็ค่อยมาสรุปว่าเฮาสิลงทุนตัวใด
ย่ำเนาะ
เออ
เห็นบ่งวดบางหนึงน่ะเห็นว่า 013 น่ะ
เออสุดท้ายเออสุดท้ายเห็น
013น่ะเป็นไดซั่นน่ะ ก็โค้งสุดท้ายคักตัวเลขเข้าน่ะ
เออ
เอาเขียนซะก่อนเบื้องต้นซะก่อน052เอา
เลขหยัง
ต้อง
เลขเผา
เลขฝันว่าซั่น
เลขฝันเนาะ
เรียกฟันก็แล้ว
เนี่ยว่าเลขจูดธงตอน คนไทยเขาเจ้าฟังสิบ่รู้เรื่องอะไรว่าจูดธง
ตำรวจสิจับผมนะ
อะไรจูดธงที่
เอามันอันนี้ล่ะมันแปลกนี่ล่ะเลขจุดท่ง
จูดธงนี่อย่าลืมว่าฝุ่น PM อิหยัง
2.5เอามันก็มาตรงกันแล้วนี่
2.5 เด้ มันมาตรงกันพอดีที่052แม่นบ่
เออ
เออ
มาตรงอย่าลืมว่าคันเฮาจูดน่ะมีการจุดการหยังนี่
เออ
มันเป็นฝุ่น PM
เออ
2.5 นั่นเห็นบ่เข้ากันกับนี่นั่น
แม่น จุดเป็นหยังเป็นศูนย์เนี่ยจุด
จุดจะเป็นศูนย์นี่
อืม
จูดน่ะ เอาโชว์
โอ้ยนายสัตว์
มาตัวนี้
นี่พี่น้องครับผมเลขพ่อเรืองภูมิกกโพงวดวันที่16กันยายน2568แต่ว่าเพื่อนว่า ในส่วนของตัวเลขนี่ก็ยังบ่ทันเน้นย้ำปานใดอันนี้ก็คือเอาคร่าวๆซะก่อนมันเหลืออีกหลายมื้อเติบอยู่เนาะพระเตียยามาเขียนให้ก็สิฟันให้
อืม
จังหวัดวังหนึงนี่มาเขียนให้ล่าสุด มาเขียนให้ คือเฮามาถ่ายทำล่าสุดนี่ก็คือ013แม่นบ่เพิ่นมาเขียนให้นะ
แม่น
ก็งวดนี้ก็ถ้าเบิ่งว่าจ้อมือจ้อเว้นสิเป็นจังไดในส่วนตัวเลขพอเรื่องภูมิของโพก็ได้
อันนี้
ขึ้นมาจักตัวบ่ล่ะเขียนไว้นี่
ใช่
ขึ้นมาจักตัวบ่เขียนไว้
มัก36กับ05เนี่ยอันนี้
ก็อันเลขฝันหนังก็เก่า
36กับ 05เนาะ
กับ25
กับ25เนี่ยมักสุโตตัวนี้
อืมมักทุกตัว
มัก
เดี๋ยวรอยับมายาจะมาเขียนตัวใด
ฝันเผาธงนี่ก็มีโอกาสอยู่ดิลางเทื่อก็ได้เนาะ
แม่น
เลข52ก็สวยงามอยู่ดิ
225
เอาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องครับเบิ่งแล้วก็ได้ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ให้ไปเบิ่ง
ทั้ง ช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าที่แน่ๆนี่ก็อย่าลืมติดตามไว้ ในช่วง
กดติดตามไว้นะ
โค้งสุดท้าย
ปู่กับย่าบ่ทันมา
ยังวันมา
แม่น คันมานี่
ถ้าปูยามาสักวันเนาะ
บ่พลาดแต่เพิ่นมาเขียนให้
นั่นเห็นบ่
บ่เคยพลาด ถ้าซะก่อน
บ่โดนเดี๋ยวเพิ่นก็มา
กลุ่มไทยอุดรเขาเจ้าก็มาหาเมือนไปเอา ตัดอันนั้นตา
ตัดยังก่อน
ตัดอันแนวเขาหยิบ
งวดนี้
เขาเจ้ามาหาอยู่นี่
โอ้ตัดไหมตาตัดไหม
ตัดไม้ เอ
ขาหักน่ะแล้วขาหักน่ะ
อ เขาเจ้าก็มาแต่อุดรก็มาหาอยู่มาถ่ายอยู่โทรหาก็บ่เห็นกันแล้ว
ก็บ่เป็นหยัง
งวด
เอา บาดนี้ก็ สรุปตัวเลขก็เอาซ้ำนี่ตัวเนาะว่าแล้วก็ได้กันฝันอย่าลืมโทรหา
ซ้ำนี้แล้วก่อน ท่านฝัน ปู่กับย่ามากเดี๋ยวเอาอีก อันนี้ ฝันไปเมืองนอกก็ซื้อนี่ เรียกพาสปอร์ต อันนี้จำได้0กับ5อันเมื่อเขียนงวดก่อน
อืม
อันนี้ไปจุดธงเพิ่นว่าท่านอยากถือเรียกไปจุดธงว่าท่านไปจุดเพิ่นเห็น 025
อืม
อืม
กูเขียน52
เออ
ได้คือกัน
025บ่
เออ025
โอ้เขียนผิดตัวนี้ปกติมันเปลี่ยนฝุ่น PM 2.5
เออ
เออบอก
อืม
บุญเท่าไรบอกน้องเขียน052นั่นละ
เขียนรถคือเก่าล่ะพวกเขาเจ้าสิไปตัดสับเอาดอกติ
เออไอ้เจ้าฟังเขาเว้าอยู่หรอก
เขาเจ้าฟังออกอยู่ดอก
เออ
แต่ว่าก็แปลกอยู่ดิฝันไปเมืองนอกสามเที่ยวเลยแม่นบ่
อ้าว
ไปเที่ยวแรกตำรวจจับ
เออ
เขาว่าหนีแท็ก
อืม
จับส่งมาบ้าน
อืม
วันหลวนทั้งพุ่นโทรมานำว่าให้ขึ้นไป
อืม
ให้ขึ้นไปอีก เอาเมียไปนำว่าท่านงวดนี้นะ
อืม
อืม
แล้วเมียไปนำ
เอาเมียไปนำ เงินเดือนน่ะสองคนที่ได้อยู่ดอกแสนกว่าว่าท่าน
อืมสองคนเฮ็ดสองคนได้แสนกว่า
เออ เจ้านายว่าน่ะ
อืม โอ้
เงินที่ออกอายุอัน แม่เจ้าเฮียนซะ
อืม
<laughs> ก็เว้าสู่ฟังซื่อๆหรอก
ว่า
เราเกิด09
อืมเกิด 09 ติ
งามอยู่ดิ 0990เนาะเนี่ย
มัน
เออ
อืม
เข้ากันแล้ว
เออเราได้
กับ 025น่ะ
อืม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 
59 ปี
อืม
แต่เรื่องบอกปู่กับย่ากลับมาไปล่ะคือแม่นเราอยู่จังหวัดตากพุ่นบุ
บ่บอกแล้วว่าไปออกสนามบินน้ำงวดนี้ว่าซั่น
โอ
บ่
้
เออ
โอ้นำไปสนามบินน้ำเด้องวันนี้เด้อติ
เอองวดก่อนบอกไป
จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
ตากคุณนี่
อืม
อื
บ่ฝันไหนเลยห้องบอกกันนี่ยาสอง
ม
อืม
มือเลขสิออกน่ะ
อืม
ก็มาเขียนให้เนี่ย
อืมเรากลับมา
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวมื้อแลงหือมื้อแลงแลงนี่หือแลงอื่นนี่ล่ะเพิ่นสิมาจ้อๆนี่ล่ะ
แม่นแม่นเพิ่นเคยมา
เออ ผมมีความรู้สึกว่าจังซั่นอยู่
ขึ้น
ตอนนี้
งวดเพิ่นมาเขียนให้
อืม
706เลย กับมือเลขสิออกเลยตัว
นั่น
ก่อนหวยออกหนึ่งวัน
บ่ละงวดที่ไปนอนโรงพยาบาลมันออก06ล่าง
อืม
อื
นั่นเนี่ย
ม
อืม
มาเขียนให้นะ
อ๋อ
อ่ะวางซะ จอดนั่นพอดีข่อยแงกไปเห็นลีแลดโลด
เห็นอยู่หั่นติ
เมื่อเห็นลีแลดโลดเอ้าอีหยังว่าว่าซั่นดอก
เออเพิ่นมาแล้วล่ะ
อืม
<laughs> ปู่เพิ่นมาอยู่ล่ะ
ข่อยย่างนำไปเบิ่ง ก็หยับเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าไปได้แท้มันขี้เกียม ลีแลดโลด
เยี่ยมหือแล่นหูแล่นใหญ่ตัวอยู่
บ่โอ้มีแล่นพร้อมบ่อยู่หั่น
บู๊ตัวท่อหยัง
หาเราเห็นลีแลดโลดน่ะ
อืม